สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคารพทุกท่านวันนี้พรรคเสมอภาคมาแล้วพรรคเสมอภาคมาแล้วนะคะมาคารวะพ่อแม่พี่น้องนะคะพรรคไหนพรรคไหนเสมอภาคเสมอภาคพรรคไหนพรรคไหนเสมอภาคเสมอภาคเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดวันนี้เบอร์สิบเจ็ดบัตรสีเขียวมาคารวะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เราก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยไป นะคะเพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงได้เห็นหน้าเห็นตา รฏาวัญวงศ์ศรีวงศ์หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคก็คือผู้หญิงแกร่งของฉะเชิงเทราดรพนิดาเกษมมงคลนะคะเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดนี่แหละค่ะเบอร์สิบเจ็ดนะคะแล้วก็คุณไพรัตน์แสงสีดำก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งในด้านแรงงานจะคุ้มครองแรงงานนะคะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเสมอภาคนะคะเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดค่ะแล้วก็มีผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งโบวรยานะคะสินวชัยก็เป็นลูกหลานของชาวอยุธยานะคะอยู่ที่นี่แล้วก็ทำประโยชน์มากมายให้สังคมชุมชนนะคะเพื่อความยั่งยืนนะของ หลายอาชีพที่นี่เลยแหละก็พร้อมมาทำงานระดับชาติในนามผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเสมอภาคพรรคไหนพรรคไหนเสมอภาคเสมอภาคเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดและเบอร์สิบเจ็ดนะคะปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเสมอภาคก็ยังมีพี่เต้ธนกฤตนะคะกิติธรรมกูลนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอยุธยาคนเก่งของเรานะคะพร้อมจะเข้าสภาเป็นปากเป็นเสียงยกระดับพัฒนารายได้จากการท่องเที่ยวนะให้สูงขึ้นปีละสามล้านล้านกว่าบาทได้เลยนะคะนั่นก็คือพี่เต้คนนี้นะคะพรรคไหนพรรคไหนเสมอภาคเสมอภาคเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์ไหนเบอร์ไหนสิบเจ็ดสิบเจ็ดขอบคุณมากๆพ่อแม่พี่น้องพรรคเสมอภาคของเราเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยนะคะวันนี้มาอย่างพร้อมเพรียงนะคะดิฉันรฏาวัญวงศ์ศรีวงศ์ข่าวเก้าอสมทในยุคที่ปฏิรูปข่าวนะคะใครที่เกิดทันก็จะเห็นว่าบทบาทของเราตอนนั้นนะคะเราได้เรียนรู้ได้รับทราบปัญหาสัมผัสปัญหาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกระดับทุกสาขาอาชีพนะคะ ขอพ่อแม่พี่น้องให้โอกาสดิฉันรฏาวัญวงศ์ศรีวงศ์ที่เคยต่อสู้ปกป้องเด็กและสตรีให้ปลอดจากการค้ามนุษย์เป็นผลสำเร็จมาแล้วกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตที่อยู่ทุกวันนี้คือฝีมือของรฏาวัญเป็นผู้ก่อกำเนิดขึ้นมากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติรฏาวัญเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งขึ้นมานะคะและดิฉันก็ได้ผลักดันให้มีกฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีคุ้มครองเด็กและสตรีตั้งแต่ปี สอง ร้อยสามสิบเก้า นี่คือฝีมือของรฏาวัญทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะคะอ่าเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดนะคะพรรคเสมอภาคนะคะท่านจะได้เลือกสสสองสองอย่างก็คือสสเขตหนึ่งคนสส บัตรสี ม่วงนะคะเลือกสสเขตนะคะเลือกสสเขตก็คือเขตละคนก็คือบัตรสีม่วงและบัตรสีเขียวท่านจะได้เลือกสสปาร์ตี้ลิสต์เลือกพรรคนะคะดังนั้นพรรคเสมอภาคเป็นพรรคใหม่ก็จริงแต่เรามีความกล้ากล้า